เย็บง่ายใส่สวย ช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเอง เย็บเองใส่เอง คลิปนี้จะพาวาดแบบเสื้อสำหรับเด็ก หก เดือนค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะ แบบตัวนี้วาดออกมาได้แล้วจะมีขนาดเสื้อสำเร็จอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ สามารถเอา เอ่อ รายละเอียดที่แม่นุชวาดลงใน เอ สี่ นะคะ ไปลงในกระดาษบลูฟก็จะได้ขนาดตัวจริงออกมาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วัดจากริมกระดาษค่ะ ลงมา ห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ อันนี้ให้เป็นจุดที่หนึ่งค่ะ ต่อไป วัดจากจุดที่หนึ่งนะคะ ลงมา สี่จุด เจ็ด เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ให้เป็นจุดที่สอง ต่อไป จุดที่ สาม สี่ ห้า หก นะคะ เอ่อ จะมีความยาวอยู่ที่ สามจุดแปด เซนติเมตรนะคะ วัดลงมาเลย สามจุดแปด เซนติเมตร มาร์กจุดไว้เป็นเลขสาม ลงมาอีกค่ะ สามจุดแปด เซนติเมตร เลขสี่ วัดลงมาอีกค่ะ สามจุดแปด เซนติเมตร เลขห้า ลงมาอีก สามจุดแปด เซนติเมตร ที่เลขหกนะคะ โอเค อันนี้จะขนาดเท่ากันเลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ลงมาค่ะ สองถึงหก ระยะเท่ากันหมดเลย ต่อไปก็ วัดจากเลขหกลงมานะคะ อ่า อีก ห้า เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้เนี่ย ตรงหมายเลขเจ็ดเนี่ย เป็นระยะของ เอ่อ ความยาว ชายเสื้อนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าลูกใครอ่ะตัวใหญ่ หก เดือนก็จริง แต่ว่าเด็ก หก เดือนเนี่ย ก็ แตกต่างกันออกไปอีกเนาะ คือเด็กบางคนก็จะตัวใหญ่นะ ดังนั้นถ้าเราทำให้ลูกก็ เผื่อจากเลขหกเนี่ยค่ะ ลงมาเป็นความยาวของเสื้อเนี่ย ก็เพิ่มได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส เราสามารถเพิ่มให้มันยาวยาวแบบ เออ เพราะ เออ ลงมาถึง สะโพกของลูกได้เลยนะคะ ตามแต่ ชอบเลยนะคะ อ่ะ แต่ในที่นี้แม่นุชจะเผื่อลงมาอีก ห้า เซนติเมตรนะคะ ถ้า วัดความยาวตั้งแต่เลขหนึ่งลงมาถึงเลขเจ็ดก็คือจะยาวรวม ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ อ่ะ พอได้แล้วเรามาวัดด้านนี้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ เหมือนกันเลยค่ะ วัดลงมาจากริมกระดาษ ห้า เซนติเมตร มาร์กไว้เป็นเลขหนึ่ง วัดลงมาจากเลขหนึ่งนี่นะคะ ลงมา ให้มีความยาว สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดไว้ค่ะ เป็นเลขสอง <coughs> ต่อไประยะข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็น สามจุดแปด ค่ะ วัดลงมาค่ะ สามจุดแปด เป็นเลขสาม วัดลงมาอีกค่ะ สามจุดแปด เป็นเลขสี่ ลงมาอีก สามจุดแปด เป็นเลขห้า ลงมาอีกค่ะ สามจุดแปด เป็นเลขหก อ่ะ แล้วลงมาอีก ห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นเลขเจ็ดค่ะ ได้แล้วนะคะ ระยะความยาว ถ้าเกิดว่าเอ้ย เราอยากสร้างแบบที่ประหยัดประหยัดพื้นที่นะคะ ประหยัดกระดาษบลูฟ เราจะเอาเส้นตะเข็บข้างให้มันติดกันเลย ให้เราวัดนะคะ ระยะจากฝั่งเนี้ย ริมกระดาษฝั่งเนี้ย มาทางเนี้ย ให้มีความยาว ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ ฝั่งทางนี้นะคะ ยี่สิบเจ็ด แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมหากันเลยค่ะลากเส้นเชื่อมหากันเลย กระดาษบลูฟหนึ่งแผ่นนะคะ วาดแบบเสื้อได้ของเด็กนะคะ แม่นุชทำเองได้หกแบบนะคะ หก หกแผ่นเลยนะคะ หน้าหลังหน้าหลังหก หกเลยนะ ประหยัดดีค่ะ มันติดกันนะเนาะ โอ้ย ปากกาจะหมดหรือเปล่าเนี่ย ได้ละ แล้วคือระยะห่างตรงเนี้ยมัน ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ เราก็จะมาแบ่งครึ่งเลย อันนี้จะแบบติดกันเลยนะ แบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบเจ็ด ก็คือ สิบสามจุดห้า แบ่งครึ่งเลย เปลี่ยนปากกานะ แบ่งครึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็แบ่งครึ่งเลย อ่ะแบ่งครึ่งที่ สิบสามจุดเจ็ด เซนติเมตร โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยว เรามาทำรายละเอียดของตัวเสื้อชิ้นหน้ากันก่อนค่ะ มาดูที่หมายเลขหนึ่งนะคะ วัดจากริมเนี่ยค่ะ มาทางนี้นะคะ ให้มีความยาว สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรเช่นกันค่ะ มาร์คจุดไว้นะคะ ตรงนี้ให้เป็นหมายเลข แปด นะคะ แล้ว วัดจากเนี่ยค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ มาทางนี้ ให้มีความยาว ที่ สิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ริมตรงนี้นะคะ มาทางนี้ สิบจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ อันนี้ให้เป็นจุดที่เก้า วัดจากจุดที่เก้าลงมา หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรค่ะ มาร์กเอาไว้นะคะ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ สิบ นะคะ แล้วก็ ลากจุดที่สิบไปหาแปดค่ะ แล้วก็ เอานกแก้วนะคะ มาวาดโค้งคอหน้าค่ะ ต่อไป มาดูที่เส้นที่สามค่ะ วัดจากริมกระดาษนะคะ มาทางนี้ เก้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดไว้ค่ะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ สิบเอ็ด นะคะ ต่อไป มาดูที่เส้นที่สี่ค่ะ วัดจากริมกระดาษตรงนี้มาทางนี้ให้มีความยาว อ่า สิบสามจุดห้า ซึ่งมันก็จะพอดีกับเส้นที่เมื่อกี้เราแบ่งครึ่งนะคะ อ่า ดังนั้น เราก็จะมาวาดวงแขนกันเลยค่ะ มันจะต้องวาดสองครั้งนะคะ เพื่อให้มันโค้งมนสวยงาม อ่า เราจะวาดส่วนข้างล่างนี้ก่อนนะคะ วาดมาเลยค่ะ แล้วก็วาดส่วนข้างบนนี้อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็จะดูไม่ค่อยโค้งมนนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงเราต้องวาดให้โค้งมนนะคะ อ่า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ เพราะว่าเราทำแบบติดกันน่ะเนาะ มันก็จะเร็ว ต่อไปเรามาดู ชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลัง มาดูที่เส้นที่หนึ่งด้านชิ้นหลัง วัดจากริมกระดาษค่ะ มาทางนี้ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่แปด แล้ววัดจากริมกระดาษค่ะ ของจุดที่หนึ่งนะคะ มาทางนี้ สิบจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่เก้า วัดจากจุดที่เก้าลงมา หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นจุดที่สิบค่ะ ลากจุดที่สิบไปหาแปดเลยค่ะ ลากเชื่อมหากันเลยค่ะ แล้วก็เอานกแก้วมาวาดโค้งคอ อ๋อ เดี๋ยวนะ โค้งคอหลังมันจะต้องไม่ใช่ซี่สองนะ อ่ะ โค้งคอหลังเดี๋ยวมาทำก่อน วัดจากแปดลงมาค่ะ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดไว้ค่ะ อันนี้ให้เป็นจุดที่สิบเอ็ดแล้วกันค่ะ ต่อไปมาดูที่จุดที่หนึ่ง วัดลงมา หนึ่งเซนติเมตรเช่นกันค่ะ มาร์กจุดไว้ ให้เป็นจุดที่สิบสอง เพราะเป็นคอหลังเนาะ คอหลังจะไม่ลึก อ่ะ ขีดเส้นเชื่อมไปหาจุดที่สิบเอ็ดค่ะ ขีดเชื่อมไปหาเลขแปดเลยค่ะ เอาตรงส่วนที่โค้งคอหลังนะคะ คว่ำลงนะคะ ถ้าโค้งคอหลังอ่ะ ก็คือจะวางไม่ถึงตรงนี้นะ เวลาวางก็คือวางเชื่อมจุดนี้ แล้วฝั่งเนี้ยก็จะ จบแค่ประมาณนี้ อ่า ก็จะได้โค้งคอหลังค่ะ ต่อไป มา มาทำที่เส้น บ่านะคะ มาดูเลขสอง เลขสองจะเป็นเส้นบ่าวัดจากริมกระดาษมาทางนี้ค่ะ ที่สิบเซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ให้เป็นจุดที่สิบสาม แล้วต่อไปมาดูที่หมายเลขสามอ่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ แม่นุชทำผิดช่องขออภัยด้วยค่ะ เส้นบ่าจะต้องอยู่ที่เลขสามนะคะ เพราะว่าเส้นเลขสองคือเส้นคอของ ของชิ้นหน้าอ่ะ มา มาดูที่เลขสามวัดจากริมกระดาษค่ะ มาที่สิบเซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่สิบสาม แล้วก็โค้งคอโค้งวงแขนค่ะ ข้างล่างนี้ก่อนนะคะ อ่า มาเลย แล้วก็ ด้านบนนี้อีกรอบนึง ก็จะได้แบบเสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ตัวนี้สำเร็จออกมาจะมีความ กว้างรอบอกนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซน ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ถ้าเด็กหกเดือนของของ ถ้าไซส์ใหญ่ก็เพิ่มความยาวลงมาได้นะคะ ตรงนี้เพิ่มลงมาได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ ตรงเส้นไหล่ ถ้าเป็นเด็กหกเดือนที่ตัวใหญ่นะคะ เราสามารถที่จะขยายเส้นใหญ่ออกเส้นเส้นไหล่นะคะ ออกมาได้นะคะ ออกมาที่เจ็ดเซนติเมตรก็ได้ แปดเซนติเมตรก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็ขยับ ขยับเส้นบ่าตรงนี้ค่ะ ขยับออกมาได้นะคะอ่า ขยับออกมาได้เลยนะคะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง ถ้าขยับชิ้นหน้าชิ้นหลังก็ขยับด้วยนะคะ ปรับให้เหมาะสมกับเด็กหกเดือนในแต่ละคนนะคะ เพราะว่า เนาะบางคนก็จะตัวใหญ่ บางคนก็จะตัวเล็กนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะอ่า โอเค ก็เป็นอันจบเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับ เสื้อเด็กนะคะ ขนาด หกเดือนนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ